เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda City ครับ City ท้าย Z สีสวยเงาวิ้งเลย มีสเกิร์ตล่างให้ด้วยนะครับ สเกิร์ตล่างรอบคันครับ กระจังหน้าแต่ง เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง VTEC ครับคันนี้ ราคา 49,999 บาทนะครับ สวยใสพร้อมใช้งานกันได้เลย คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วย ถ้าชอบก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ไปดูตัวจริงมาทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็ไปทดลองขับกันก่อน เครื่องดีเกียร์ดีครับคันนี้ช่วงล่างดี มีดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ใช้น้ำมันล้วน เครื่องสดๆ แอร์เย็น ภาษี 65 สีสันก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ แต่บอดี้สวยไม่มีชนหนัก ตะเข็บซ้ายขวาคานหน้าเสริมโช้คเดิมๆ ไม่มีรอยชนนะครับ แอร์เย็น ภาษี 65 พิกัดดูรถอยู่แถวประชาอุทิศนะครับ ฝั่งธน ภายในครับสะอาดสะอ้านครับ เบาะผ้าไม่ขาดนะครับ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้า ครับคุ้มๆเลย มีแผงซาวให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจก็ติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ